Well, good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we are talking about walking in the Spirit.
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตในวิญญาณ
You know what it means and how we can apply that in our daily lives.
ว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมายความว่าอย่างไรและเราสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ
I just want to remind you again
ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
that walking in the Spirit is a key aspect of our Christian life.
ว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณมันเป็นกุญแจที่สำคัญมากๆสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา นะ ครับ
The Christian life is not designed to be lived in human strength.
เพราะว่าชีวิตคริสเตียนไม่ได้ถูกออกแบบไว้เพื่อจะดำเนินชีวิตด้วยกำลังของมนุษย์นะ ครับ
In fact, if we just depend on our human strength, the Christian life is impossible.
เพราะถ้าเราเนี่ยพึ่งพากำลังของมนุษย์เองการดำเนินชีวิตคริสเตียนมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ
And that's why when we got born again, God filled us with His Spirit.
และนี่คือเหตุผลว่าเมื่อเราเองบังเกิดใหม่พระเจ้าเองก็เติมเต็มเราด้วยพระวิญญาณของพระองค์
So now is the Holy Spirit working in us and working through us.
และตอนนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานอยู่ในเราและก็ทำงานผ่านเรานะครับ
And that's what the Christian life is all about.
และตรงนี้ก็คือความหมายของชีวิตคริสเตียน
So we can learn to cooperate with the work of the Holy Spirit in our lives.
เราสามารถเรียนรู้นะครับที่จะให้ความร่วมมือกับการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราได้
So we are learning from the Word of God
เราเองจึงได้เรียนรู้จากถ้อยคำของพระเจ้า
what walking in the Spirit is.
ว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นเป็นยังไง
Let's read Galatians 5:25, our key text for this week.
อยากจะให้เรากลับมาอ่านในข้อพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่5ข้อ25กันก่อนนะครับซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์ของเรา
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย
So the first part talks about how when we became Christians, we have life in God by the Holy Spirit.
ในส่วนแรกนะครับได้บอกกับเราว่าเมื่อเรานั้นเชื่อในพระเจ้านะครับตอนนี้เราเองก็มีชีวิตของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
So the Christian life is not receiving rules.
ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เรื่องของการต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ต่างๆ
The Christian life is receiving the life of God through the Holy Spirit.
แต่ชีวิตคริสเตียนคือการที่เราเองได้รับชีวิตของพระเจ้าเข้ามาไว้ภายในเราโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
So if you are born again,
ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้ว
you have life in the Spirit.
คุณก็มีชีวิตอยู่ในวิญญาณ
But then it also says,
และก็ยังบอกอีกนะครับว่า
so now let us walk in the Spirit.
ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย
So having life in the Spirit and walking in the Spirit are two different things.
การที่เรานั้นมีชีวิตในวิญญาณกับการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั้นไม่เหมือนกันนะครับ
Every Christian has life in the Spirit.
คริสเตียนทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ใน วิญญาณ
But not every Christian walk in the Spirit.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนทุกคนจะดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
And we're going to have to learn how to do that.
เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้นะคะว่าเราจะดำเนินชีวิตในวิญญาณได้ยังไง
Walking in the Spirit really is the key to victory.
เพราะการดำเนินชีวิตในวิญญาณมันเป็นกุญแจที่สำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นชัยชนะ
It is the key to experiencing the will of God.
มันเป็นกุญแจที่จะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
It is the key to moving in the right direction.
มันเป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราเห็นชีวิตของเราก้าวไปในเส้นทางที่ถูก ต้อง
The Holy Spirit wants to lead and guide our lives.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เองต้องการที่จะนำทางชีวิตของเรา
And whenever the Holy Spirit guides us,
และเมื่อไหร่ก็ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำเรา
He guides us into the blessings God has for us.
พระองค์ก็จะนำเราไปสู่พระพรที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And so I want to challenge you.
ผมจึงอยากจะท้าทายคุณนะครับ
Let's be determined every day to learn to walk in the Spirit.
ทุกๆวันนะครับอยากให้คุณเนี่ยมุ่งมั่นเลยว่าฉันอยากจะดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
We must make a firm decision
เราต้องตัดสินใจอย่างหนักแน่นมั่นคง
that we refuse to live by our own strength.
ว่าเราจะไม่ยอมดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตัวเอง
We want to live by the power of the Holy Spirit.
เพราะเราอยากจะดำเนินชีวิตด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Everything that God has put on the inside of you
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในคุณนะครับ
can be manifested when we learn to walk in the Spirit.
ก็สามารถที่จะปรากฏออกมาได้เมื่อเราเรียนรู้หรือฝึกที่จะดำเนินชีวิตจากในวิญญาณ
Now, I've met some Christians
ผมเองก็ได้พบกับคริสเตียนบาง คน
who act all weird and over spiritual and say that they're walking in the Spirit.
ที่มีท่าทีภายนอกแบบแปลกๆพิสดารแล้วก็บอกว่าตัวเองดำเนินชีวิตอยู่ในวิญญาณนะครับ
So obviously there is a misunderstanding among many Christians about what it means.
แสดงว่ามันก็คงมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นท่ามกลางคริสเตียนนะครับว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นเป็นยัง ไง
So we must let the Bible teach us.
เราจึงต้องยอมให้พระคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สอนเรา
So first we said that walking in the Spirit means
ก่อนอื่นนะครับเราได้บอกไปว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมาย ถึง
to live life based on our new identity in Christ.
การดำเนินชีวิตจากตัวตนของเราที่เกิดขึ้นในวิญญาณในพระ คริสต์
When your mind is renewed by your new identity in Christ,
เมื่อความคิดของคุณถูกเปลี่ยนใหม่ให้ตรงกันกับตัวตนใหม่ของคุณในพระคริสต์แล้ว
and when you approach life based on your new identity in Christ,
และเมื่อคุณเนี่ยดำเนินชีวิตของคุณนะครับหรือเผชิญกับสิ่งต่างๆตามตัวตนของคุณในวิญญาณในพระคริสต์
you are walking in the Spirit.
คุณเองก็กำลังดำเนินชีวิตจากในวิญญาณอยู่
Secondly, walking in the Spirit means
และอย่างที่สองการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมาย ถึง
to live by the Word of God.
การดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของ พระเจ้า
The Word of God is spiritual food.
ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นอาหารสำหรับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของ เรา
And so the more we feed on the Word of God,
ยิ่งเรากินถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปเท่า ไหร่
the more we know how to live by the Word of God.
ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้วิธีการดำเนินชีวิตตามถ้อยคำมากขึ้น
And that is walking in the Spirit.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินชีวิตในวิญญาณ ด้วย
Because the Holy Spirit and the Word of God never contradict each other.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะไม่มีวันขัดแย้งกันเลย
To act spiritual but not know the Word of God and not live by the Word of God is not Really walking in the Spirit.
การที่เรามีท่าทีภายนอกเหมือนเป็นคนฝ่ายวิญญาณจ๋านะครับแต่เราเป็นคนที่ไม่ได้มีถ้อยคำไม่ได้ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำก็ไม่ถือว่าการแสดงออกภายนอกนั้นจะเป็นการดำเนินชีวิตในวิญญาณ
And number three, we said
และอันที่3นะครับเราได้บอกไป ว่า
that walking in the Spirit means to see everything through the Holy Spirit.
การดำเนินชีวิตในวิญญาณหมายความว่าเรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
The Holy Spirit gives us revelation in our hearts.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เปิดเผยความจริงให้สว่างขึ้นในจิตใจของเรา
And even though our physical eyes see physical realities,
ถึงแม้ว่าตาทางร่างกายของเราจะเห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้
and our heart sees something beyond that.
แต่ว่าในใจของเราเราก็เห็นอะไรบางอย่างที่มันสูงกว่านั้นเหนือกว่า นั้น
In the midst of challenges, our heart sees answers.
ท่ามกลางความน่าท้าทายต่างๆนะครับในหัวใจของเราเราเห็นคำตอบ
So having a God kind of perspective
และการที่เราจะมีมุมมองแบบพระเจ้านะ ครับ
is what it means to walk in the Holy Spirit.
นั่นก็คือการที่เราดำเนินชีวิตในวิญญาณด้วยเช่น กัน
All right, number four,
ข้อที่4นะครับ
walking in the Spirit means
การดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมาย ถึง
to be sensitive to the voice of conscience.
การที่เรานั้นว่องไวต่อเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกของเรา
To be sensitive to the voice of conscience.
เราว่องไวต่อเสียงที่มาจากจิตสำนึกของ เรา
The Holy Spirit works in our lives. He warns us, He teaches us through the voice of our conscience.
คุณรู้ไหมครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการสอนเป็นการเตือนนะครับก็คือผ่านทางเสียงที่มาจากจิตสำนึกของเรา
I call the voice of conscience the voice of our born-again spirit.
ผมก็เรียกเสียงของจิตสำนึกเราว่าเป็นเสียงที่มาจากวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่แล้ว
Our born-again spirit has a voice.
คุณรู้ไหมครับว่าวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่ของเราก็มีเสียงเหมือน กัน
And that's also where the Holy Spirit dwells.
เพราะตรงนั้นเป็นที่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่
So the Holy Spirit speaks to us
พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับเราอยู่ เสมอ
through the voice of our conscience.
โดยผ่านทางเสียงของจิตสำนึก นะครับ
And when we live our life sensitive to the voice of our conscience,
และเมื่อเราดำเนินชีวิตโดยการว่องไวต่อเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกของ เรา
we are walking in the Spirit.
ก็จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตในวิญญาณได้
You see, when a husband treats the wife in a wrong way,
ถ้าสามีนะคะปฏิบัติกับภรรยาในทางที่ไม่ถูก ต้อง
and if they're born again,
และเขาบังเกิดใหม่แล้ว
they have a voice on the inside of them
มันก็จะมีเสียงที่ทำงานอยู่ภายในเขา
that lets them know that is wrong.
แล้วก็เสียงนั้นจะบอกให้เขารู้ว่าการกระทำของเขานั้นผิด
That's not the way to treat your spouse.
และนั่นมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการปฏิบัติต่อคู่สมรส
Or it can be, the wife's treatment of the husband as well.
หรือว่าจะเป็นการปฏิบัติของภรรยาที่มีต่อสามี
Or with our kids,
หรือว่ากับ ลูกๆหรือกับความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม
or in any relationship, or the decisions we make,
หรือการตัดสินใจของเรา
the businesses we do,
หรือว่าธุรกิจต่างๆที่เราทำวิธีการทำงานในพันธกิจรับ
the way we run our ministry.
ใช้
If those things contradict the Holy Spirit,
ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นขัดแย้งกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
He will speak to us through the voice of conscience.
พระองค์ก็จะพูดกับเราผ่านทางเสียงที่มาจากจิตสำนึกของ เรา
And many times it may not be audible words,
หลายๆ ครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดที่เราได้ยินกับหูของเรานะครับ
but there's a sense in our heart that I should not have done that.
แต่มันก็จะมีเสียงลึกๆภายในใจของเราที่บอกว่าเอ้ยเราไม่ควรจะทำแบบนั้น เลย
Or I should not have made the decision.
หรือเราเองก็ไม่ควรจะตัดสินใจแบบ นั้น
Or I should not have treated that person that way.
เราไม่ควรจะปฏิบัติกับคนคนนั้นแบบนี้เลย
There's a voice of conscience on the inside of you.
มันก็มีเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกและพูดอยู่กับภายในจิตใจของคุณ
And when you follow that voice of conscience,
ถ้าคุณทำตามเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกนั้น
you're walking in the Spirit.
ก็จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตในวิญญาณ ได้
Let me show you this in Romans chapter 9, verse 1.
ผมอยากจะให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์โรมบทที่ 9 ข้อที่ 1 นะ ครับ
This is Paul speaking.
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เปาโลพูดนะ ครับ
He says, I tell the truth in Christ, I'm not lying. My conscience also bearing me witness in the Holy Spirit.
ในข้อนี้เปาโลได้บอกว่าข้าพเจ้าพูดความจริงในพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่ได้มุสาใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า
Notice our conscience and the Holy Spirit work together.
เห็นไหมครับว่าจิตสำนึกของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำงานร่วม กัน
I repeat it again. Our conscience and the Holy Spirit work together.
ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจิตสำนึกของเรานะครับทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
When we constantly violate or go against the voice of our conscience,
เมื่อเราทำอะไรก็ตามโดยไม่ฟังเสียงที่มาจากจิตสำนึกของเรา
then we will move in the wrong direction.
เราก็จะเห็นว่าเราก้าวไปผิดทิศทางนะครับ
To be a Christian does not mean that we don't make mistakes at all.
การเป็นคริสเตียนไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสทำผิดพลาดเลยนะ
Walking in the Spirit does not mean that we are perfect in everything we do.
หรือว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณก็ไม่ได้หมายความว่าทุกการกระทำของเรามันจะสมบูรณ์แบบไปหมด
No, we will make mistakes.
มันก็มีโอกาสที่เราจะผิดพลาดได้
But what it means is this: when we make mistakes, we are sensitive in our heart to those things.
แต่ความหมายของตรงนี้ก็คือเมื่อเราทำผิดพลาดไปเราจะรู้เลยว่ามันมีเสียงที่เรารับรู้ได้จากภายใน เรา
That we are sensitive to the correction of the Holy Spirit.
แล้วเราก็ว่องไวต่อการตักเตือนการว่ากล่าวของพระวิญญาณบริสุทธิ์
We are sensitive to the warning of the Holy Spirit.
เราเองก็ไวต่อการเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์
We're sensitive to the will of the Holy Spirit.
เราไวต่อสิ่งที่เป็นความต้องการของพระวิญญาณบริสุทธิ์
You see, that's why when we do something that is sinful,
เมื่อเราไปทำอะไรที่เป็นความบาปนะครับ
our hearts don't enjoy it anymore.
จริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสุขในใจของเราเลย
There's something inside of us that says, I'm not supposed to be like this.
นั่นหมายความว่ามันมีอะไรบางอย่างภายในของเราที่บอกกับเราว่าจริงๆเราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้
That's the voice of conscience, the voice of your born-again spirit.
อันนั้นก็คือเสียงที่มาจากจิตสำนึกของเราหรือว่าเสียงที่มาจากวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้ว
Leading you, guiding you through the Holy Spirit.
กำลังนำทางคุณกำลังบอกกับคุณโดยผ่านทางพระวิญญาณ บริสุทธิ์
And so whenever we live, whatever we do in our lives,
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตนะครับ
always stay sensitive to the voice of that conscience.
ก็อยากจะให้เราเนี่ยว่องไวต่อเสียงที่มาจากจิตสำนึกของเราเอาไว้ เสมอ
Because the Holy Spirit works In our lives through our conscience.
เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราผ่านทางจิตสำนึกของเราด้วย
Whenever you have an uneasy feeling on the inside of you,
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดอึดอัดภายใน คุณ
when you're about to make a decision,
ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง
then stop, take some time.
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยช้าๆไว้ก่อนนะครับ
Pray a little bit more.
ใช้เวลาในการอธิษฐานเพิ่มขึ้น
Stay in the Word of God.
แล้วก็อยู่กับถ้อยคำของพระเจ้าไว้เยอะ
The Holy Spirit may be warning you.
ๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์อาจจะกำลังเตือนอะไรบางอย่างคุณอยู่ก็ได้
So you have to be sensitive to the voice of the conscience.
คุณก็จำเป็นต้องมีความไวต่อเสียงที่มาจากจิตสำนึกของคุณด้วยนะ ครับ
Some Christians who live in sin,
คริสเตียนบางคนที่มีชีวิตอยู่ในความบาป
they can continue to live like that because they have shut themselves to the voice of that conscience.
เขาก็สามารถจะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปนั้นได้ต่อไปเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้ไม่ยอมฟังเสียงที่มาจากจิตสำนึกอีกต่อไปแล้ว
But I guarantee you,
แต่ผมรับรองเลยนะครับ
if they are born again, their conscience is speaking to them.
ถ้าเกิดว่าเขาบังเกิดใหม่แล้วยังไงเนี่ยจิตสำนึกของเขาจะคอยพูดกับเขาอยู่เสมอ
When they're all by themselves,
เมื่อเขาอยู่คนเดียว
the conscience tells them,
เสียงในจิตสำนึกก็จะบอกกับ เขา
this is not who you are in God.
ว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวตนของคุณในพระเจ้าเลยนะ
This is not the life God has created you to live.
แล้วนี่ก็ไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้ให้กับคุณด้วย
See, we can ignore the voice of the conscience.
เราอาจจะทำเป็นไม่สนใจไม่ฟังเสียงที่มาจากจิตสำนึกก็ได้
But when we walk in the Spirit,
แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
it means we are sensitive to that voice.
นั้นหมายความว่าเราเป็นผู้ที่ไวต่อเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกของเรา
Our conscience is a powerful thing. It's a helpful thing.
คุณรู้ไหมคะว่าจิตสำนึกของเรามีพลังนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา ด้วย
It's like that red light and green light.
ก็เปรียบเสมือนกับเป็นไฟแดงและไฟเขียว
It helps us
เป็นสิ่งที่ช่วยเรา
to live for God
ให้เราดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าได้
and to walk in the path of God.
แล้วเลือกที่จะดำเนินชีวิตในเส้นทางของพระองค์ไปได้ ตลอด
So walking in the Spirit means
การดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมาย ถึง
to be sensitive to the voice of conscience.
การที่เรามีความว่องไวต่อเสียงซึ่งมาจากจิตสำนึกของเรา
Well, I hope you got something today.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ
Walk in the Spirit today.
อยากจะหนุนใจให้ดำเนินชีวิตในวิญญาณนะครับ
God bless you. We'll see you tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ